สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอน custom build นะฮะ ตัว Beak Spider Zebra Premium นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก พอดีว่ามันมี Beak Spider แล้ว คือจริงๆ ซีรีส์ Let and Go เนี่ย ตัวพรีเมียมไม่ได้ทำออกมาทั้งหมดนะ อย่างไอตัวจริงๆ บางบางตัวน่าทำมาก เช่นพวกกันบัตเตอร์เจาะรูอะโคโค่สเปเชียลนี่น่าทำแต่ก็ดันไม่ทำมา นี่ก็เหมือนกัน Beak Spider Zebra นะฮะ ก็ไม่ได้ทำมานะครับ ซึ่งเราก็เอาโมเอาเองนะฮะ อ่า ใช้อะไรโมบ้าง ก็อันดับแรกก็โครง Super ทู จริงๆแล้วอะถ้าตัว Beak Spider Premium ธรรมดามันจะเป็นโครงแดง part ดำใช่ไหม พอเราพอเราอยากจะโม Zebra ขึ้นมา เราก็เลยทำโครงดำ part แดงมา part แดงได้จากตัวไหน part แดงมีอยู่ สอง ตัวที่เป็นรหัสหนึ่งนะฮะ ก็อันดับแรกนะครับก็จะเป็น V Sonic Premium นะฮะ ตัวนั้นจะให้ดำ part แดงแถมเป็นโครงคาร์บอน แต่ถ้าใครอยากจะได้ Easy Lock ด้วยให้ไปถอยตัวนี้มา Gate Empire Premium นะฮะ ตัวนี้จะให้ Easy Lock มานะครับ รหัสก็คือเป็นรหัสตัวนี้นะ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ส่วน Body Beak Spider นะฮะ Body Beak Spider ก็ใช้ตัว Beak Spider Premium เนี่ยแหละนะ จะได้ Body มา สติกเกอร์เอายังไง สติกเกอร์ ก่อนไปข้ามสติกเกอร์ถามว่าล้อเล็ก จริงๆล้อเล็กเนี่ย อ่า ตอนนี้ยาง hard ยังไม่มีนะ ล้อเล็กจะเป็นยาง super hard นะครับ เราก็เลยโมด้วยการใช้ตัว เก้าห้าหกสามสี่ ซึ่งจะให้มารูนล้อเล็กมานะฮะ ตอนนี้มันมีอีกตัวหนึ่งนะ ที่ให้มารูนล้อเล็กมาเหมือนกัน จะเป็นผมจำรหัสไม่ได้ แต่แต่มันจะเป็นล้อเล็กหน้าแคบแบบล้อพวก Super X ของ Knuckle Breaker นะ อันนี้มันก็จะให้ยาง hard อ๋อผมนึกออกแล้ว ยาง hard มันจะมีเป็นสีน้ำเงินของ Knuckle Breaker Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ว่าตอนนี้มันหายากแล้ว มารูนยังพอหาได้ก็เอาไปก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะ ล้อดำคงไม่ต้องพูดถึงก็มาแต่ตัว Beak Spider นั่นแหละ ก็จะถามว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็มีแค่ไม่กี่อย่าง เช่น ตัว part แดงนะฮะ แล้วก็ยางอะไรที่ผมให้ดูเป็นที่เป็นยางแต่ง แล้วก็ body ของ Beak Spider เอาเป็นว่ามันก็จะใช้หลักๆคือ สาม ชิ้น ส่วนตัวสติกเกอร์นั้น สติกเกอร์นั้นนะฮะ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างมาก่อน ในส่วนของสติกเกอร์นั้นผมใช้ตัว Beak Spider ที่ เป็นกล่องขาวนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปอาการตัวกล่องขาวมันรหัสอะไร ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่ผมเอาไป die cut คือไอ die cut จากของจริงมานะฮะ ก็เลยความเป๊ะก็จะพอดีเป๊ะหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนของแท้ก็เก็บไว้นะฮะ เนื่องจากว่าสติกเกอร์มันหายากแทบไม่มี อา Beak Spider Zebra เหมือนจำได้ว่ามีของดาชินค่ายจีนนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า มันเป็นกล่องรูปแบบไหน แต่เคยเห็นแบบๆในแอปส้มก็ลองไปหากันเองนะคะสำหรับใครที่อยากหานะฮะ ส่วนแนวการ แนวทางการแต่งก็เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีว่าจะแต่งแบบไหนได้บ้าง ก็อาจจะแบบว่า ใช้ body ของ Beak Spider Premium ก็ได้ เพราะว่า Zebra กับ Premium ก็คล้ายกัน ก็เดี๋ยวผมไปตัดสินใจอีกทีเนาะโอเคสำหรับใครชอบการ custom ตัวนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวถ้าโมตัวไหนได้ก็จะโมอีก ตอนนี้ได้โมมา สาม แบบที่เคยโมมาก็จะเป็น Magnum Saber นะฮะ เป็น Original Super One ตัวนี้จะโมในแบบของ Super ทู นะครับ แล้วก็ Ray Stinger ที่เลียนแบบของ Super One แต่ว่าใช้การ custom ของ Super ทู ว่าจะออกมาแนวไหนนะฮะ ก็มีโอกาสก็จะโมอีก ถ้าอยากโมนะ ตามนี้ โอเค ขอบคุณไวรัส mini โฟวิลนะฮะ สปอนเซอร์หลักของเรานะครับ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยานะฮะ ทักไปทางเพจของไวรัส mini โฟวิลบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านไวรัสถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โอเคครับ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ